สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับมาพบกับรายการ Surat Fish Farm Channel นะครับ วันนี้นะครับเราจะพามาเที่ยวงานประกวดกันนะครับ วันนี้เราอยู่ในงานอะไรครับพี่โป้ง
ZNA East Thailand Young Koi Show ครั้งที่ 6 นะครับ
ครับผมที่โรงแรมนนทบุรีพาเลสนะครับ ดูบรรยากาศในงานนะครับ ว่าสวยงามขนาดไหนนะครับ เป็นงาน outdoor ที่สวยงามมากๆนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ ผมมีข่าวดีนิดนึงก็คือปลาที่ผมส่งประกวดนะครับ ไปดูที่ตัวแรกก่อนนะครับ ตัวนี้ได้รางวัลสูงสุดเป็น Grand Champion Male นะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวปลากันนะครับ ว่าตัวปลาเนี้ยทำไมถึงได้ตำแหน่งสูงสุดของงานในประเภทตัวผู้นะครับ ลอง close up เข้ามาที่ตัวปลาดูนะครับ ว่าตัวปลาเนี่ยมันเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับ ก็เดี๋ยว จะลองให้ทางพี่โป้งเนี่ยให้ข้อชี้แนะ วิธีการตัดสินกติกาต่างๆ แบบคร่าวๆนะครับ เชิญครับพี่โป้งครับ
นะครับ ปลาตัวนี้เป็นปลาโคฮากุนะฮะซึ่งโครงสร้างดีมากนะครับ pattern 3ตอนนะฮะ คือจริงๆแล้วปลาตัวนี้ ข้อโดดเด่นของเขาเลยอ่ะคือหนึ่งโครงสร้างที่ใหญ่
ครับ
ใหญ่มาก
ครับพี่
หนามาก
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะในการประกวดอ่ะเรื่องของโครงสร้างคือคะแนนมาอันดับหนึ่งแล้ว
อ่า
เพราะฉะนั้น คะแนนตรงนี้จะถูกให้เยอะ
ครับ
ตามมาด้วยเรื่องของคุณภาพ
ครับ
ของสีแดงสีผิว
ครับ ครับ
ต่างๆเงี้ยซึ่งตัวนี้ทำมา เป็นปลาที่ออกมาดี
ครับ
ทีเดียวเลยแหละ
ครับ
ถึงแม้จะมีแบบบางจุดเนี้ยซึ่งเป็นรอยถลอกบ้างเล็กน้อย
เช่น
ซึ่งจริงๆนะตัวนี้มันอาจจะเกิดจากการขนส่งหรืออะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นกรรมการก็พิจารณาว่าเฮ้ยมันเกิดขึ้นจากอะไรพวกนี้
ครับ อุบัติเหตุ
อะไรพวกนี้
มันไม่ได้เกิดจากการกระทำที่ตั้งใจ
ใช่
เรื่องคะแนนอาจจะมองข้ามไปบ้างได้บ้างไหม
คืออาจจะถูกตัดก็นิดหน่อย ซึ่งจริงแล้วทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในการให้คะแนนมันต้องเปรียบเทียบดูกับว่าปลาที่เป็นแคนดิเดตของเขาว่าเป็น
ครับผม คู่แข่งเป็นยังไง
คู่แข่งกันเป็นยังไง
แข็งไหม
ใช่ซึ่งจริงแล้วว่าเดี๋ยวถ้ามาดูที่ตัวปลาแล้วเดี๋ยวผมให้ไปดูคู่แข่งของเขาด้วยแล้วผมจะอธิบายให้ฟังว่าเฮ้ยทำไม ตัวนี้ถึงสมควรที่จะได้
ครับ
Grand Champion Male ณวันนี้นะฮะ
ครับ ครับพาไปดูคู่แข่งที่เป็นตัวแคนดิเดตนะครับ ตัวนี้ผมต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ที่ท่านได้เป็นตัวแคนดิเดตกับปลาตัวนี้นะครับ ไม่ต้องการตำหนิปลาของท่านแต่อย่างใดนะครับ
คราวนี้นะครับ ปลาโชว่าตัวนี้จริงๆอ่ะถือว่าเป็นปลาโชว่าที่ดีเลยนะตัวหนึ่ง
สวย สวยเลยครับ
แดงดำดี ผิวดี โครงสร้างสำหรับปลาตัวผู้ถือว่าใช้ได้นะฮะ
pattern เป็นไงอาจารย์
pattern ดี เพียงแต่ว่าณวันนี้ถ้า เปรียบเทียบกันแล้วระหว่างเหมือนมวยคนละคู่คนละรุ่นเนี่ยผมต้องบอกว่า ก่อนหน้านี้ว่าเรื่องคะแนนของ
body
body คือ
พี่โป้งจะเน้นมากเรื่อง body เนี่ยเป็นหลักเลยสำหรับปลาบ่อ
คะแนนของ body เนี่ยบอกว่ามันคะแนนสูงเพราะนั้นบอกมันชัดเจน
ครับ ครับ
ว่าปลาโชว่าตัวนี้ body สู้ทางตัวโคกุไม่ได้
โคกุ ตัวที่เป็น candidate ไม่ได้นะครับ
ถึงแม้ว่าคะแนนตัวอื่นจะ
นี่นะครับ
มาคู่ขี้สูสีกันบอกว่าอย่างเงี้ยอย่างเช่นโจว่าตัวเนี้ยเฮ้ยซูมิเขาดีนะซูมิ finish ดี
ลองดูนะครับ
เงาดี แดงคือเขาดีผิวดี สุดท้ายบอกด้วยความทั้งหมดอะ balance ทั้งหมดมันก็ยังแพ้ในตัวของ body
ครับ
ซึ่งจริงนะคะแนน body ผมบอกคะแนน body
ซึ่งเป็น main หลัก
ใช่ body คะแนนสูงกว่า
คะแนน main หลัก นะครับของการประกวดปลาบ่อนะครับอันนี้ครับเป็น trick ที่ทุกท่านจะต้องเปลี่ยนมุมมองเลยนะครับว่าปลาเนี่ยที่เป็นปลาบ่อเนี่ย pattern ในรุ่นปลาขนาดกลางเนี่ยครับมันไม่ได้สำคัญมากถึงขนาด
body สำคัญ
ตัว body สำคัญกว่า
body สำคัญกว่าคือว่า body คะแนนเยอะ
ครับผม ใช่ตรงนี้
body แล้วพวกคุณภาพของพวกผิวแดงเงี้ยดีซึ่งทั้งสองตัวดี
ล องหันมามอง body กันครับ
ไม่แพ้กันนะ
ครับผม
ถ้าเรื่องของคุณภาพนะไม่ได้แพ้กัน
ครับ
ไม่ได้แพ้กันวันนี้ตัวนี้ณวันนี้ตัวนี้แพ้ที่ body เลยเต็มเลย
ครับอันนี้นะครับ
คือ body ครับแพ้
ใช่ครับเพราะว่าตอนที่นับแต้มเนี่ยคะแนนมันก็ขาดอยู่แล้วในตอนที่เป็นแคนดิเดตครับ
คือมันชัดเจนนะบอกมันชัดเจนในส่วนกรรมการคือชัดเจนครับต่อให้ตัวนี้ดีมากๆเนี่ย คือแต่ปลาตัวนี้บอกสำหรับผมนะผมมองว่าในอนาคตเนี่ย ถือว่าใช้ได้ คือถ้าเลี้ยงยาวๆตัวนี้ให้ได้เพราะวันนี้เขาได้เบสนะ
ยังไปต่อได้อยู่ยังไปต่อได้อยู่
ตัวนี้ยังไปยาวได้อยู่ใช่ยังไปได้ต่อ
สวยมากครับสวยมากครับปลาของท่านสวยมากจริงๆครับตัวนี้ผมชื่นชมเลยครับ
ตัวนี้ใช้ได้ดีเลยแหละ
ครับผม ก็ตัวนี้เดี๋ยวเราจะ ตัดกลับไปดูอีกตัวหนึ่งนะครับที่ตำแหน่งที่ผมได้มาในงานประกวดครั้งนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะย้ายบ่อกันนะครับ
ไปบ่อไหนคุณนาฏรู้ไหม
บ่อจะอยู่บ่อ50โซนนู้นนะครับ
50ตามมาเลยครับ
ตามมาเลยครับ